โอ้ย รถหลวง รถจริง ขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
เป็นส่วนตัวไป ขับรถดีเด้อ
ไปหน่อยนะ ค่อยเมือ ค่อยเมือ
เขยลาว คนอุบล
ส่งท้ายกันคนละบั้งพี่น้องนี่ เต็มเบิด เมือเด้อสองสาว
เดินทางปลอดภัย
สบายดี สบายดี น้องฝน โอ้ บรรยากาศสิกลับแล้วครับ โอ้ รถเฮาเตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ละ นี่ครับนี่ พร้อมออกเดินทางครับนี่ ฝนก็ตกดีครับพี่น้อง ตกปรอยๆ นี่แหละ ทีมงานครับนี่ ทีมงาน โอ้ ไต่ข้างหลังอีก เอาตั่งไว้พร้อมเด้อครับนี่ เอาตั่งให้พร้อมบ่
เอานั่ง
โอ้
อย่างเมื่อ เอาเบียร์มาก็เข้าไป
ยังไงตอนนี้ห้องอันนี้แล้วนี่ กระเป๋านี่นะลุงดอนนี่ อจบกัน นะครับนี่ เอาเบิดแล้วบ่ล่ะเบิ่งดีๆเลย
ยังเหรอ
หัวใจเด้เอามาแล้วบ่เออเอาไว้นี่บ่ ฮะหัวใจเอาไว้นี่บ่ <laughs> เอาจบเลย หน่วยรบพิเศษกี่นิ้วครับ เกินก็ไปแล้วเกินร่มก็ร่มฝนก็ฝนเลย เอ้าเทกลืมยังหน่อย เดี๋ยว ออกเดินทางจะเบิ่งอีกทีนึงพี่น้องทางเป็นตะเละพอโลเว้ย
ธรรมศาสตร์
จังหวัดก็จะเลื่อนแต่ว่าเมือง อำเภอ
คือหลังเริ่มเนี่ยคือว่าสมัยไหนมา จังหวัดมันมาถึงหลายยกหลายหลายร้อยปีเลย
แม่น
เป็นเรื่องเจ้าเมืองจอมกันเนี่ย
สบายดีสบายดีท่าน สบายดี โอ้ ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกสองสามคนครับ
สามคนนะเนี่ยนะ เออในโรงแรมเลยมา สามคน ฮะ
ย่าง
กบบ้าน
ฮะ
เพื่อนนี่ได้ยกกบ
ได้แล้วเต็ม อันนั้นพุ่น
ฮะ
แล้วไต่เอาเลื่อน เต็มมันนั่นแอบหน่อยมัน หนูจะคว่ำอยู่เลยมา โอ้ เป็นห่วงทางพี่น้องเอ้ย
ลูกมาจะเลิกที่ไหนบ่ทันมาเนาะ มันก็หัวสูงเอาตรงไหน
ทางเอาตัวมองเลย ไหน นี่ โอ้ น้ำก็ได้เนาะ
บ่ได้เอาบ่จ่องฮะ จ่องยาวบ่
ไปเด้อ ไปเด้อ สบายดี สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ ส่งเสียงหน้าพิทักษ์ครับ น้าบ่าวกับเมียเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดนา เฮ็ดนา
บ่ มัน
โอ้ย นาไอ้หลาน
เขาคนหลายแต่ว่าล่ะ แม่เขามันบ่มีเนาะ บ่เป็นเบิด ก่อน
ก็เป็น
โอ้ บ่ได้ไปอาหาร โตไปเฮ็ด เฮ็ดค่อยดอนน้ำ ค่อยดอน ค่อยดอนในเนาะ อยู่กดเพิ่น
หน้าหนาแรงย่างมาหา จังนั้นสะดวกนะ หน้าฝนย่างยาก เปียก ย่างก่อน ไปไสน้อ ไปไสน้อน่ะ เออ โอ้
เอาแล้วมันก็มาปล่อยก็เลยจะมาเห็น มาปล่อย
อัตคัดพี่น้อง อัตคัด เอาจอบอครับข้างหลัง เฮาต้องเอารถ เฮาต้องข้ามห้วยครับ ห้วยคำม่วนพี่น้อง คืนฝนตกหนักอีกเมื่อคืนนี้ จั่งใดล่ะ โอ้ สะพานเฮาสบายใจ เห็นอยู่สะพานเด้อ สะพานยังเห็นอยู่ โอ้ย นิดเดียว นิดเดียว ฝีมือนะครับ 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 ฝีมือนี่ไหว มาทางสุดยอด ของแท้ ของแท้ครับพี่ ไปเด้อ สบายดี
เล่นนำเด้อ
ไปหาเสี่ยวเนี่ย ใส่ผ้ามาบ่ วันที่เดือน 12 เดือนวันที่ 10 นี่ยัง
โอ้ ไป ไป
เดี๋ยวเอายามาส่งอีกอยู่เด้
เบิ่งส่วนมันมาเนาะ
เออ ไป ครับ ทะเลหมอกครับ บังภูเขาไอ้เบิดเลย ภูเก่านี่หายเลยฮะ เหลือแต่ตีนไว้ หน่วยภูหายเลยทั้งเทิงนี่ เดี๋ยวเข้าไปใกล้แล้วจะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องนี่ ออกเมือนะครับ นี่ครับ บ่าวทักครับ เก่าผู้เดิมครับ เมือส่งครับ อาจารย์บอยก็อยู่ข้างหลังพุ้นนะพี่น้องพุ้น ทางก็ดีคัก ดีหลายดีเบิด วิวแบบงามเลยพี่น้องนี่
เบิ่งเห็นภูแล้ว เห็นเทิงๆ แล้ว
ฮะ โอ้ย พุ้นนะ เริ่มเห็นแล้วครับ มาฮอดนี่เริ่มเห็นแล้ว หมอก ทะเลหมอกพุ้นนะ เห็นว่าอยู่หน่วยภูพี่น้องนะ นั่น เห็นว่าน่ะ เบิ่งเอาน่ะ คักคัก
โอ้ ไม้เสียบกบแทงขา
ฮะ
ไม้ย่าง ไม้เสียบกบย่างแทงขา
แต่ว่าทางนี่ครับ สภาพทาง โอ้ย นะพี่น้อง วิวงามครับ ภูเก่าหน่อยนี่ครับนี่ บ่แม่นอยู่ญี่ปุ่นนะหลวดเนี่ย บ่แม่นภูเขาอัน ฟูจิ ปานมันเคยไป <laughs> หลังจากฝนตกตอนนี้ก็ยังรินอยู่พี่น้อง แล้วก็พอไปได้ครับนี่ โอ้ เบิ่งเอา โอ้ เออ ของแท้ครับ ของแท้ โอ้ย รถท่วม รถปิ้น โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ ภูเขาก็งามงาม วิวงาม แต่ว่าทางที่นี่นี่ บ่ค่อยดีปานใด รถก็ปิ้นครับคันหนึ่งอันนี้ แต่ว่าบ่เป็นหยังหลายครับ รถ อจบ อาจารย์บอย กับบ่าวเท่ง บ่าวทักแล้วแข็งอยู่แล้วนี่ ของแท้นี่ เบิ่งความยากของทางพี่น้องเอ้ย อย่าจื้อมาหน้าฝนบอกแล้ว
หน้าแล้งหาง่ายกุ๊บเทียบ
เออ บัดนี้หน้าแล้งก็ง่ายเด้อบัดนี้ บ่แม่นแนวง่ายเลย บ่มีแนวยาก
บ่มีแนวดี
บ่มีแนวดีอย่าง
ก็คือช่วง ก็คือตามฤดูกาลนั่นนะ ยามแล้งก็แดด ยามฝนก็ฝนนั่นนะ
โอ้ นี่แหละ โอ้ เกี่ยว ฮะ โอ้ มันบรรยากาศ
อันใด
ของเรา ของเรา ความงามครับ ความงามของภูเก้าที่ว่ามีเมฆ มีเมฆ มีเมฆปกคลุม มีหมอกปกคลุมครับนี่ ภูเก้าครับ ภูเก้าเนี่ยคือภูที่ว่ามีวัดภูจำปาสักอยู่นะพี่น้อง ภูเก้าหน่วยนี่นะ แต่ว่าเพิ่นจะอยู่อีกเบื้องหนึ่ง ฝั่งทางพุ้นครับ ฝั่งตรงข้ามทางพุ้นน่ะ เบิ่งสภาพทางดิ <laughs> ครับ รถนี่เมื่อยแล้วนี่ บ่าวทักแล้วนี่ ที่โตนสาดน้องอยู่ นั่นๆ ให้หมดอ่ะ มือได้ทางแล้วนี่ ดินแมวนี่แหละ อันตราย นี่ จอดล้างขาล้างแข้งพี่น้องนี่ พักรถครับ สูบบ้านสูบยา นี่ ล้างขาล้างแข้งอยู่เนี่ย หน้าบ้านเพิ่นนี่แหละ คลองเป็ดเลียนนี่แหละ เพราะว่ายังว่า ขี้ดินขี้ดอนเต็มขาเต็มแข้งอยู่
มันมีระเด่น อุ่นดีนะ มาแถวมันรู้สึกเย็นๆ นะ เห็นปะ
ไก่ผู้
มีอยู่เด้
คุณเบิ่งพี่น้องคุณวิว เห็นบ่ ภูเก้าละหน่วยนี่
ขับเคลื่อนอยู่บ่ มีแฮงขับรถเด้ ไปหันเขาจะนั่งรถได้บ่
ฮอดทางดำแล้วพี่น้อง โอ้ย เกือบตายกันดิ ครับนี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ทางดำพี่น้องนี่ ดอนตลาดพี่น้อง บ้านดอนตลาดครับ อ๋อ ออกไปหมดละ บ้านห้วยเทพ ก่อนครับ บรรยากาศทาง แถวนี้ก็ไปทางปูยางหมดแล้วพี่น้อง โอ้ มันจะล้นตลิ่งนะพี่น้อง มาถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง
โอ้ นั่งอยู่ปวดดาก
ห้วยเพ็กครับ ห้วยเพ็ก แยกห้วยเพ็กนี่ เฮาก็สิถ่ารถ โอ้ พุ่นนี่สองแถวไปแล้ว ถ่ารถไปต่อเขตครับพี่น้อง บ่าวทางเพิ่นก็พามาฮอดจุดหมายเด้อพี่น้องเด้อ วางไว้ก่อน นักคุดู ถ่าจักคราวติ พักรถจักคราวจั่งไป เครื่องมันฮ้อน เออ เอ้ย ก็ใส่ไปเลยวะ
ทางเมืองสังนะ
เออ ของแท้กันเลย
นั่งปวดดาก ไกลเลยเนาะ ไกลเลย
ทางนี้แต่คนไกล
ธรรมดา เอาสิ
ไปในรถอยู่เถอะ
โอ้ย เขาพักรถซะก่อน
อ๋อ รถบ่ติดต่อ
หมดแล้ว หมดแล้ว รถมันแล่นผ่านมา เฮาเอิ้นเอาเลย
แล้วก็ไปหาเพิ่น เออ เห็นรถ
แล้วยังไปก่อน
ไม่เสียเวลาถ่าอยู่เด้
บ่โดน
ไปนั่งนำกันพุ่น นั่งถ่ารถ
มันสวยจังหวะ
เออ ตะเที่ยงเด้อ งูหยังดอก
เที่ยงเหรอ
เที่ยงนะ เที่ยง 10 นาที
คือไว
ใส่คิวมันอยู่ไส
เอาไป
โชคดี โชคดี เดินทาง
ขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ครับ ครับ ครับ
เอาเสื้อผ้ามาฝาก เสื้อผ้า เดี๋ยวนะ
ไปสกายแล็บนี่เฮา
ต่อที่สามเฮา นี่เป็นส่วนตัวไป ขับรถดีเด้อ
ไอ้น้องนะ คอยเมือ คอยเมือ
เดี๋ยวเอามันนอนก่อนมันสิ
ออกเดินทางสู่ต่อเกตพี่น้อง หรือช่องเม็ก